ครับ วันนี้ผมมารีวิวผักบุ้งนะครับ นี่เลยอันนี้ อายุก็กี่วันนะ สิบสี่วันหรือเปล่า นี่ครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนในกระถาง กระถางนะครับ ในกระถางนี้ก็อายุปลูก อันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะโตช้ากว่านิดนึง ส่วนอันเนี้ยต้นเนี้ยมันจะโตเร็วนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ความสูง ดูต้นนี้ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ อาจจะผมจะรีวิวสวนให้เลยนะครับ อันนั้นก็เห็นไหมครับ ตรงนั้น ตรงนั้นก็จะเป็นกล้าพริกนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ เพิ่งเอาลงครับ ก็ตัดยอดนะครับ ทยอยตัดยอด นี่นะครับ ก็เริ่มแตกยอดอะไรอย่างนี้ มีความสูงแล้วนะครับ นี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ต้น บักครอนะครับ รู้จักไหม ต้นบัก ต้นบักครอ ต้นบักครอนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นกะเพราแดงนะครับ ต้นกะเพราแดง อันนี้ต้นพริกครับ เห็นไหม พริกนี่กำลังออกดอก เห็นไหมว่าตรงนี้มันมีสองกิ่ง แต่ผมหัก หักตรงนี้ออกนะครับ ผมไม่เอาเนาะ ผมไม่ต้องการ ก็เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนั้นกันเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นก้าพริกเหมือนเดิมครับ ที่ผมทำก้าพริกไว้เนี่ย ทั้งหมด สิบหก ถุงนะครับ เอ่อ ขอ ขออภัยในเสียงลมนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนลมแรงหน่อย ก็นี่นะครับ จะมีกล้าพริกอะไรอย่างนี้ ส่วนนี้จะเป็นต้นพริก อันนั้นต้นโตเลยนะครับ ต้นโตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักบุ้ง มาต่อกันเลยนะครับ ก็จะเป็น อันนี้เหมือนเดิมครับ อันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ว่า ผมลองไม่ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ นี่ครับ คือต้นผักบุ้ง ผักบุ้งจีนนะครับ ผักบุ้งจีนปลูกง่ายนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกไปได้ห้าวันแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สูงนะครับเนี่ยต้นเริ่มใหญ่ เป็นก้าพริกนะครับ ที่ผมเอาเมล็ดของเขาเนี่ยมาเพาะไว้ อันต่อไปนะครับ ก็จะเป็น โหระพานะครับ เป็นโหระพาที่มีกลิ่นหอม มากเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นมะเขือ แต่ว่าโดนหนอนชาเขียวแทะไปนะครับ ส่วน ที่เห็นอยู่นั่น ต้นพริกต้นนั้นเป็น รุ่นโตนะครับ อันนี้ เป็นต้นมะระขี้นกหรือมะระจีน นะครับผม จำไม่ได้แล้วเนาะ แล้วอันนั้นก็คือเป็นต้นพริก ต้นใหญ่นะครับ นี่เลย พริกอันนี้มีรสชาติที่เผ็ดมากเลยครับ นี่นะครับ นี่กำลังจะออกเต็มเลย นี่ดกมาก มันไม่แดงให้นะครับ ขนาดเขียวๆเนี้ยมันยังเผ็ดเลย ส่วนต่อมาก็จะเป็นต้นมะเขือเปราะนะครับ นี่ มันกำลังจะเป็นลูกนะครับ นี่เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะมาตรงนี้ก็หน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกแมงลัก เพราะต้นมันมาปักปักปักนะครับ ต้นมะเขือ นะครับ ต้นมะเขือ ส่วนนี้เป็นต้นกะเพรา ตรงนี้ผมเอาเมล็ดผักบุ้งมาโรยๆไว้ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพเต็มฝั่งนี้นะ อ่าเดี๋ยว พามาดูต้นพริกตรงนี้ก่อน ตรงนั้นตอนแรกผมว่าจะปลูกเล่นๆนะครับ ตรงนั้น ตอนแรกผมว่าจะปลูกเล่นเอามาสองต้นนะครับ ว่าจะปลูกเล่นแต่ดู ออกดอกออกผลกันแล้วนะครับ นี่ เริ่มแดงมีสีเขียวอะไรอย่างนี้นะ นะครับ นี่ออกดอกแล้ว แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปลูกตะไคร้แล้วก็มีต้นแมงลักเก่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพเต็มๆกันเลย นี่เลยนะครับ ภาพเต็มๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย